สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะ เจอกันในคลิปแบบ random กันอีกแล้วนะ กับหัวข้อที่ว่าฝันของคุณจะเป็นจริงไหมอ่าก็ไม่ว่านะคะ ชาว random นี้นะคะ ความฝันของคุณคืออะไรความคาดหวังของคุณคืออะไรนะคะ เราจะมาดูกันนะให้ไพ่ตอบคำถามนะคะ ว่าฝันของคุณเนี่ยท้ายที่สุดแล้วจะเป็นจริงไหมอ่ะมาไปดูกันเลย แม่หมอขอสามใบพอค่ะ ฝันของชาว random นี้นะคะ จะเป็นจริงไหมเอ่ย ขอสามใบค่ะ อ่าใบแรกนะจ๊ะ อะไรเอ่ย Four of Cups นะคะสี่ถ้วย และอะไร Two of Wands นะคะสองไม้ และอะไรสุดท้ายนะคะสองเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็น Six of Swords นะคะ คือก็ต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างยากเนาะแม่หมอก็เออไม่รู้ว่าความฝันของชาว random นี่มีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยเอ่อ Four of Cups Four of Cups เอ่อ Two of Wands นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นจริงเลยนะ เออ มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงนะคะ ในอนาคตเพียงแต่ว่าชาว random นี้ต้องเพิ่มความพยายาม ต้องเพิ่มความพยายามอีกนิดนึงนะคะ เออไอไอความสำเร็จอะมันรอเราอยู่ข้างหน้าและรอเราอยู่ปลายทางและทีนี้มันก็เหลือระหว่างทางนะคะ ที่เราจะทำให้สำเร็จนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องเจอกับอะไรบางสิ่งเร้า เจอกับอุปสรรคเจอกับอะไรบ้างนะคะ อยู่ที่เราเนี่ยก็ต้องคอยกำจัดมันระหว่างทางนะคะ ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ แล้วความสำเร็จเนี่ยที่มันคอยเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นจริงนั่นเองค่ะ ชาว random เนี่ยต้องบอกเลยว่าความฝันของคุณอาจจะไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ ในในแบบว่าชั่วข้ามคืนหรือได้มาในเวลาอันรวดเร็วอะไรเงี้ยต้องใช้เวลาจริง ๆสำหรับชาว random นะคะต้องใช้เวลาต้องอยู่ที่ความ ความมานะของเราอะเออความแบบความฝ่าฟันของเราเนี่ยที่จะไปให้ถึงมันอะเออเราเราจะทำได้มากแค่ไหนเราจะฝ่าฟันได้แค่ไหน นั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าความสำเร็จนะนะมันรอเราอยู่ปลายทางและอยู่ที่เราก็ต้องสู้กับระหว่างทางที่เราเดินไปนั่นเองค่ะแล้วคุณก็จะได้ ความสำเร็จก็จะมาข่าวดีก็จะตามมานะคะ ฝันของคุณก็จะเป็นจริงนั่นเองค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้สำหรับชาว random เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเอ่อคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ ที่เหมือนกับแบบว่าไม่ดวงชะตาเนาะอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มาง่ายๆเออไม่ได้แบบว่าได้อะไรมาง่ายๆอย่างที่แบบ อย่างอย่างที่ใจอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันเหมือนกันแหละมันต้องแบบฝ่าฟันมันต้องแบบว่าทุ่มแรงทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้มาแต่ดวงคุณน่ะคือได้อยู่แล้วอืมแล้วก็อยากอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำคือคุณอย่าทิ้งโอกาสนะคะเอ่อแม่หมอเข้าใจว่าเราอะก็ต่างมีความฝันเนาะมีสิ่งที่แบบเอออยากจะให้เป็นอย่างใจคิดใจหวังอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเออบางโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรแบบนี้เนาะถ้าเราอะปล่อยผ่านมันไปอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะอาจจะไม่ได้ลิ้มรสอาจจะไม่ได้รู้ประสบการณ์อะไรเงี้ยเออเหมือนเหมือนกับมันเป็นบันไดที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จอะพาเราไปสู่ความฝันอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางครั้งมีโอกาสอะไรเข้ามานะคะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตก็ขอให้คว้าไว้เนาะคว้าไว้ก่อนเออไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งไหนก็ตามเป็นสิ่งที่เราแบบว่าไม่อยากได้หรือว่ามันไม่ใช่ความฝันของเราอะไรเงี้ยขอให้เราฝากคว้าไว้ก่อนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกระหว่างทางเดินอ่ะมันก็จะมีเป็นประสบการณ์ที่สอนเราอะไรเงี้ยสอนเราก็คือมันไม่เสียหายอะไรนี่ใช่ไหมล่ะมันไม่เสียหลายอะไรเลยที่เราจะแบบว่าเรียนรู้แล้วเราก็ไขว่คว้าอะไรมันไว้เงี้ยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็เป็นเหมือนบันไดอะเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เราแบบพาพาเราเดินไปยังความฝันที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นเองค่ะนะเออแม่หมอขอฝากเอาไว้ประมาณนี้ละกันจ้า อ่ะโอเค สรุปแล้วนะคะก็คือความฝันของคุณจะเป็นจริงแต่มันอาจจะช้าหน่อย ผ่านอะไรเยอะหน่อยนะคะแต่มันแต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณจะได้ดังใจหวังนั่นเองค่ะอ่ะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาละกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้มุมบนขวามือนะคะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรือใช้บริการคุยแก้เหงานะคะใดๆก็ทักมาได้เลยจ้าวันนี้ก็เท่านี้แหละประมาณนี้นะคะมาเป็นกำลังใจมาส่งพลังงานบวกๆให้แก่ทุกคนเลยค่ะอ่ะเราพบกันใหม่หัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย